เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 17:13 น.ชวนยืนยันเดินหน้าคณะกรรมการปรองดองเท่าที่ได้ก่อนรอฝ่ายค้านและผู้เห็นต่างเข้าร่วมแจ้งองค์ประกอบไม่สมดุลถือเป็นความเข้าใจผิดเพราะคณะกรรมการชุดนี้ไม่มีการลงมติ 17:22 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งระบบขนส่งสาธารณะเข้มคุมโควิด -19 เชื่อมั่นสาธารณสุขไทยป้องกันได้ขอประชาชนกาดอย่าตก 17:34 น.ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนจับตาพรุ่งนี้แกนนำคณะราษฎรเข้าพบตำรวจรับทราบข้อกล่าวหาตามมาตรา 112 ใน 3 คดีรวด 17:40 น.รัชดารองโฆษกรัฐบาลเผยจำนวนจดทะเบียนตามนโยบายส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมเพิ่มขึ้น14กิจการรวมเป็น144กิจการพร้อมตั้งเป้าเพิ่มจำนวนอีก20%ล่าสุด 17:57 น.ชายหาดลำปำเขตเทศบาลเมืองพัทลุงน้ำเน่าเสียปลาลอยตายเป็นเบือระยะทางกว่า1กิโลเมตรชาวบ้านต้องทนสูดดม เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup